สวัสดีครับก็กลับมาพบกัน อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับหวยงวดวันที่สามสิบธันวานะครับแล้วก็เดี๋ยวก็จะพยากรณ์กันต่อนะครับใน งวด ที่สอง ของปี หกเจ็ดก็คือ งวดวันที่สิบหก มกรานะครับอันนี้คืองวดแรกของปี สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด ก็คือวันที่สามสิบธันวานะครับรางวัลที่หนึ่งเนี่ยออกหกสอง ห้าห้า สี่สี่แล้วก็แปดเก้า นะครับในส่วนตัวเลขซึ่งผมทำดอกจันไว้ก็คือมีสองมีสี่มีหก นะครับส่วนให้วิ่งก็จะมีหนึ่ง สองและสี่นะครับ แล้วก็การจับคู่คือแบ่งกลุ่มไว้ก็คือตามตัวเลข แปดมีอยู่ห้าตัว นะครับสองมีอยู่ ศูนย์มีอยู่สี่ก็ตามนี้เลย นะครับก็ หวยมีทางเลือกแรกที่ผมอันนี้เลือกไว้ส่วนตัวนะครับทำดอกจันไว้ว่าความโดดเด่นอะไรประมาณนี้นะครับ คือในกลุ่มเลขที่ความโดดเด่นเนี่ยลอง ลองดูนะครับว่า หก สี่ สองตรงเนี้ยเห็นไหมซึ่งทำดอกจันไว้เนี่ย ถึงแม้ว่าเลขจะไม่ได้มาออกในรางวัล สองตัวท้ายซึ่งคนเป็นคาดหวังมากที่สุดเนี่ยแต่ว่าเลขซึ่งตามมุมดาวที่ผมทำไว้ให้เนี่ยยังไงเลขพวกชุดเนี้ยมันก็จะมาเคยบอกแล้วว่าให้นำไปซื้อที่ รางวัลสามตัวหน้าสอง สองชุด ท้ายสองชุดนี่ชุดหนึ่งแล้วก็ในส่วนของรางวัลที่หนึ่งก็อีกชุดหนึ่งก็คือชุดเลขสามตัวแบบนี้ นะครับแล้วเลขในกลุ่มนี้เห็นไหมลองสังเกตดูนะครับมันก็จะมีสองมีสี่มีหก สอง สี่ หกชุดนี้ถึงแม้มันไม่ไม่ไม่มาออกตรงนี้แต่ว่ามันก็จะมามีอยู่อยู่มุมนี้นะครับก็คือสอง สี่แล้วก็หกอยู่ในมุมเดียวกัน นะครับก็มันก็เป็นส่วนใหญ่ซึ่งผมเคยบอกแล้วว่าสามารถนำที่จะ การซื้อลอตเตอรี่เนี่ยก็สามารถเอาเลขพวกนี้ติดให้มันมีเลขอยู่ในกลุ่มเดียวกัน นะครับมันก็ออกมาตามนี้นะฮะมันก็ไม่ได้ผิดเพี้ยนอะไรแต่เพียงแต่ว่า ส่วนใหญ่แล้วหลายท่านก็คงคาดหวังไปในเรื่องของ สองตัวบน สามตัวบนหรือ ตรงนี้นะครับ สองตัวท้ายข้างล่างนี่นะครับก็ในชุดนี้ก็มาออกในทางเลือกที่สองในกลุ่มของแปดซึ่งแปดเนี่ยผมตัดมาเนี่ยมีอยู่แค่นี้ ก็ออกแปดเก้าตรงส่วนตรงนี้ มุมดาวเนี่ยทุกงวดซึ่งซึ่งผมทำมาเนี่ยตามมุมมุมดาวซึ่ง ทำทำออกมาให้เนี่ยก็ออกทุกงวดนะนะครับตามตัวเลขที่ทำไว้ให้นะครับส่วนหนังสือเนี่ยเดี๋ยวท่านที่สั่งผมมาเนี่ยผมก็จะทยอยส่งไปนะครับตั้งแต่หลังวันที่ เอ่อเปิดทำการตั้งแต่วันที่สามที่สี่ที่ห้าเนี่ย นะครับก็ทยอยส่งไปท่านที่โอนมาแล้วก็จะขอบคุณนะครับ หวยรวมเล่ม ปี สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด ยี่สิบสี่ งวดนะครับก็ราคาเท่าเดิมสามร้อยหกสิบห้าค่าส่งแบบลงทะเบียนห้าสิบบาท หวยในงวดที่สองของเดือนมกราปีหกเจ็ดเนี่ยก็คือเป็นวันพุธนะครับ หมายเลขเด่นวันเนี่ยนะครับตามช่วงเวลาตามวันก็เป็นแปดและสองนะครับ แล้วก็ในช่วงของเวลาหวยออกเนี่ยตั้งแต่บ่าย สามโมงนะครับ ถึงสี่โมงเนี่ยก็เป็นสามและห้านะครับ กลุ่มสีแดงก็ยังคงให้เป็นห้า ห้า เก้า สาม สี่ เจ็ดนะครับ แล้วก็มีสาม เป็น ตรงนี้นะฮะไว้สองดอกจันนะครับส่วนกลุ่มสีเขียวให้ หกไว้ นะครับก็ ห้าก็ยังคงเป็น ราชาโชคอยู่ นะครับยังไม่ย้ายนะครับย้ายอีกทีหนึ่งสามสิบเมษาในชุดของกลุ่มสีแดงตรงนี้นะครับเป็นช่วง เวลาของลัคนา นะครับ ดาวรับผลก็จะมี แปด ศูนย์ แล้วก็หก มีดาวหกเป็น เด่นในชุดของสีเขียว นะครับในกลุ่มสีแดง ก็จะมีชุดแรกก็เป็นห้าเก้า นะครับแล้วก็ห้าสาม ก็ยังมองว่า ห้าสามเนี่ยมีความโดดเด่นนะครับ ส่วน ห้า ตัวหนึ่งก็คือห้าเก้านะครับส่วนเลข เลขอื่นให้ท่านชอบท่านก็ลองเติมเพิ่มเข้าไป นะครับผมให้ไว้สองตัวนะครับ ในส่วนของ กลุ่ม หมายเลขเก้าเนี่ยก็คงต้องเป็นให้เป็น เก้า แล้วก็สาม นะครับมีความ โดดเด่นนะครับหนึ่งตัว ส่วนของ หมายเลขสี่ หรือหมายเลขสามเนี่ยก็ให้เป็น สามนะครับสามสี่ แล้วก็สามเจ็ด แล้วก็ท่านลองไปกลับกันเอง นะครับ ส่วนหมายเลขสี่เนี่ย ก็แล้วแต่นะครับก็ชอบก็ลองจับคู่กันดูนะครับ สี่เจ็ดเจ็ดสี่ก็ในกลุ่มเลขชุดสีแดงก็มีประมาณนี้ก่อนนะครับก็เอาเลขที่มันเด่นๆขึ้นมาให้ชม นะครับ แล้วทำดอกจันไว้ให้นะครับ ในส่วนตัวเลขซึ่ง ในกลุ่มสีเขียวนะครับกลุ่มสีเขียวก็ จะมี หมายเลขหกนะครับผมคงต้องให้หนึ่งหกนี่เป็นตัว โดดเด่นหนึ่งศูนย์ ในกลุ่มของหมายเลขสองเนี่ย ก็คงจะต้องให้เป็น สองหก หนึ่งดอกจัน ต่อมาก็ดาวคู่สมพลให้เป็นสองแปด สองตัวพอนะครับให้เยอะเดี๋ยวมันจะสับสนกันในส่วนแปดนะฮะในหมวดของแปดเนี่ย ก็คงต้องเป็น แปดศูนย์ แล้วก็แปดหก แยกมาเป็น กลุ่มศูนย์ให้ตัวหนึ่งแล้วกันศูนย์หก หกศูนย์ นะครับ ดาวที่มีความน่าสนใจในเรื่องของการดาวคู่ผสมเนี่ยนะครับผมยังคงให้เป็น สาม หก หก สาม นะครับ ส่วนเลขซึ่งมีการ มีความโดดเด่นในช่วงของกลุ่มเนี่ยก็จะให้เป็นหมายเลขหนึ่งนะครับหมายเลขสามและก็หมายเลขหก อันนี้หมายถึงเลขเดี่ยวๆนะครับ เลขเหล่านี้ล้วนแต่มี มีมีแรงดีนะครับหนึ่ง สาม หกนะครับก็หากท่านใดชอบเนี่ยลอง ลองมาจับคู่กันดู นะครับก็ลองดูไว้ ดูไว้เป็นแนว นะครับเทียบดูนะเพราะว่าหลายท่านเนี่ยคือบางครั้งเนี่ยชอบเลขไม่เหมือนกันนะครับผมก็เลยทำตัดให้มาเฉพาะเลขบีบบีบเลขมาให้นะครับอย่างเช่นห้าก็มีให้มาตรงนี้นะครับเก้าก็มีคิดว่า เก้า สาม สาม เก้า นะครับเก้า สามหรือสาม เก้าอย่างนี้นะครับ ก็ตัดออกมาอย่างนี้ มากลับกันให้กลับให้นะครับ สาม สี่ สี่ สาม สาม เจ็ด เจ็ด สามอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หนึ่ง หก หก หนึ่งนะครับเลขก็กลับกันเอง ก็หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์ นะครับก็ดูไว้เป็นแนวทางนะครับส่วนท่านที่ถูก เลขในกลุ่มที่แล้วคือแปดเก้าก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะก็ขอให้ ปีใหม่นี้ถูกหวยกันเยอะๆแล้วก็ขอบคุณท่านที่สั่งหนังสือมานะครับท่านใดต้องการเพิ่มก็ไลน์มาแจ้งแล้วกันนะครับก็สวัสดีนะครับสำหรับวันนี้ ขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ